แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต สวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคม เป็นการอัปเดตล่าสุดข้อมูลของพฤษภาคมนะคะ จากกรมบัญชีกลาง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมบัญชีกลางนะคะ วันนี้ก็ สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้ว กรมบัญชีกลางอาจจะอัปเดตล่าช้านะคะ แต่รายละเอียดในการโอนจ่ายเข้าบัตรก็ยังคงเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นการอัปเดตของเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยกรมบัญชีกลางนะคะ ได้อัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และภาพรวมการใช้จ่ายสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พร้อมทั้งหนังสือแจ้งข่าวจากกรมบัญชีกลางนะคะ กรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจ่ายอะไรบ้าง และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยโฆษกกรมบัญชีกลางนะคะ แจ้งอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนพฤษภาคมล่าสุดนะคะ ซึ่งผู้มีสิทธิสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยจะได้รับวงเงินดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมมีการโอนจ่ายไปแล้วนะคะ เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ ก็จะเป็นวงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ช่วงเมษายนถึงมิถุนายนนะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะประกอบด้วยบขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล นะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน e-money นะคะ สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะคะทุกคน ก็จะมีค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาทแต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะสิทธิ์นี้ต้องฟังดีๆนะคะ ผู้มีสิทธิ์รายเดิมตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกสิบ นะคะ และโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม ภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน ในกลุ่มผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ในปี หกสิบ ที่ได้รับสิทธิ์ในการชดเชยค่าไฟฟ้า และหรือค่าน้ำประปา กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน e-money เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะคะ ท่านจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ตามมาตรการกับผู้ให้บริการไฟฟ้าได้หนึ่งแห่ง และผู้ให้บริการน้ำประปาได้หนึ่งแห่ง นั่นก็คือการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ การประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการชดเชยค่าไฟฟ้า และหรือค่าน้ำประปานะคะ ตามเงื่อนไขของการให้สิทธิสวัสดิการ ไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปานะคะ โดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงนะคะ ซึ่งนั่นก็คือใครที่ใช้ไฟและน้ำได้สิทธิ์ตามเกณฑ์ ก็ไม่ต้องไปจ่ายค่าน้ำ อพอบิลค่าไฟค่าน้ำมาก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ และวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นผู้พิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน โดยจะต้องทำการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะคะ ภายใน ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาแล้ว และสำหรับเดือนเมษายนนะคะ กรมบัญชีกลาง รายงานผลการจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐข้อมูลตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน หกหก นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ กรมบัญชีกลางอัปเดตสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตารางการจ่ายเงินจ่ายสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนนะคะ